โอเคไป ราคาดีป่ะลุงเวียน เท่าไหร่
พันยี่สิบบาทพอมันหก
ก็ตีว่าหกพันหก เด็ก
เขียวอ่ะ
ขี้เกียจนะ ก็โอเคครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนทุกคนก่อนเลยนะครับผมวันนี้เราไปลุยงานกัน ของลูกเวียนเท่าไหร่นะแปลงนี้สิบแปดไร่นะติดยูเทิร์น เดี๋ยวไปสองคันเลยเพราะว่าผมมีนัดกับอาจารย์เอกว่าจะไปตีปลาแม่น้ำกัน ใช้เหยื่อพวกปลาปลอมตีอะพวกเหยื่อลาพาร่าพวกอะไรพวกนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปเกี่ยวข้าวก่อนแล้วก็เดี๋ยวกลับมาตามอาจารย์เอกไป ก็โอเคครับยังไงเดี๋ยวเจอกันหน้างานนะครับผม เดี๋ยววิ่งส่งรถสองคัน ออกงานกับพี่พงษ์ครับผมขับคันหนึ่งฮะวันนี้ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันหน้างานเลยนะครับผม ก็โอเคครับเราก็เดินทาง ถึงแปลงนาแล้วนะครับแปลงนี้เอง เกี่ยวกันวกวนอยู่นี่แหละ <laughs> ก็เดี๋ยวผมกลับไปเอาคันจ่าบอมมาเดี๋ยวให้พี่พงษ์ขับคันจ่าบอมเดี๋ยวผมขับคันแม่แก่ ขับรถคู่ใจเราเลยแหละ อืม โอเค ฟึบ อ่ะ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันตอนลงเกี่ยวข้าวเนาะ ครับเดี๋ยวผมกลับไปเอารถอีกคันหนึ่ง โอเคครับ พี่พงษ์เดินเข้าไปข้างในอ่ะไปรอผมข้างในอ่ะ โอเคครับถึงแปลงนาแล้ว <laughs> ส่งถึงที่ครับไม่ให้เหยียบคอนกรีต เดี๋ยวพวกล่อ ลงก็คือลงพื้นไปเลย ฮะ มันไว้ปั๊มมันเร็วมันยังใหม่ หลายแต่ละคันมันก็ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ control ยังฟิตอยู่ของผม control ห่าง มันแก่แล้ว โอ้ยข้าวไหลข้าวคากระบอก อ่า ไปครับเดี๋ยวไปลุยงานกันเดี๋ยวนี้เราก็ได้ถ่ายเราไม่ต้องขับแล้ววันนี้มีคนขับสบายแล้วครับวันนี้ อ่าเดี๋ยวเก็บสิบล้อแป๊บนึงนะครับ มาครับตะลือควบแม่แก่ครับผม อ่าวันนี้พี่โอหยุดเมื่อวานพี่โอออกแล้ว ข้าวน่าจะเป็นของพวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่เม็ดดำดี ของพวงเหรอโรงเรียน ของพวง ร้อยยี่สิบ นี่ ก็
เดี๋ยวฝั่งนี้หมด
มันออกไม่ค่อยสุดเนาะ
โอ้ยบัวแล้วก็เดี๋ยวหอยกิน
โดนบัวโดนหอยกิน เนี่ย เน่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 ออกไม่สุดเนี่ยคาลำเลย ก็เดี๋ยวต้องลื้อเกี่ยวนี้ก่อน เอ๊ะคันเร่งไฟฟ้าต้องล็อกด้วยหนังยางสติ๊ก ซีกล่างเนี่ยที่ลงเกี่ยวแล้วแปดไร่ครับ เออลอกให้รัวเลยครับ อันนี้เคยได้โผล่เลยครับถ้าข้าวดีๆหน่อยอะไร่กว่า สามเหลี่ยมอันเนี้ยนะฮะ เดี๋ยวดูลักษณะของข้าวก่อน มีเม็ดดำเม็ดอะไรเหมือนกัน ข้าวก็ดูดูไม่ดีเท่าไหร่นะ ดูบางมากเลยนะครับแต่แหม พวกหอมพวงนี่เม็ดเขายัด นี่ครับดูดิ มองเห็นดินเลยมองบางอ่ะเนี่ยแต่รวงรวงดีนี่ขนาดกระทบนะเนี่ยยังพอได้อ่ะ เดี๋ยวดูเลยครับสิบแปดไร่จะได้สักเท่าไหร่นะ นี่ครับดูไหล พอได้เลยเหอะ แต่เม็ดมีเม็ดเมล็ดดำบ้างเนี่ยแดงแดงดำดำบ้าง บางมากข้าวบางมาก <laughs> ดูฟางครับ บางจัด เออไหลโอเค งั้นเอาฟางออกครับ ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะเห็นเขากำลังร่างอะไรนะกฎหมายอะไรสักอย่างผมเห็นในในเฟซบุ๊กมานะ บอกว่าจะเก็บค่าน้ำชาวนาอีกแล้วว่าค่าน้ำคลองอ่ะ แค่นี้ผมว่าต้นทุนเราก็สูงมากแล้วนะปุ๋ยเอ่ย ค่ายาเอ่ยอะไรเอ่ยโอ้โหแล้วจะเก็บน้ำคลองเราอีก ต้นทุนสงสัยต้นทุนเรายังสูงไม่พอเนาะ ตายตายตาย ปุ๋ยพันสี่จัดไป แล้วถ้าเกิดเก็บค่าน้ำคลองเราอีกแม่ แต่ผมว่าถ้าเก็บ ถ้าจะเก็บจริงๆคุณต้องมาให้ตลอดนะอย่าทิ้งให้แห้งแล้งแบบนี้นะเนี่ยแห้งแล้งมากเลยพิจิตรบ้านผมแถวเนี่ยแถวบ้านผมนี่ไม่เคยแห้งขนาดนี้ เดี๋ยวนี้ต้องเว้นอ่ะเว้นทำนาเพราะว่าน้ำไม่มีอ่ะ คือจะมา ลงทุนสูบบ่อบาดาลเงี้ยไม่ไหวหรอก มันคือมันไม่เหลือเลยแหละถ้าสูบบ่อบาดาลนะไหนจะสูบทำไหนจะอะไรต้องใช้น้ำมันดึงน้ำออก น้ำบาดาลนะ ก็สิ้นเปลืองนะถ้าใครมี submerse ก็โอเคค่อนชั่วหน่อยแต่ก็ทำไปก็เหลือนิดหน่อยก็คือโชคดีแต่ถ้าใครสูบน้ำทำแล้วเกิด ไปจ้างข้าวไม่ดีเจ๊งขึ้นมาอีก สิบไร่ได้หกเกียนเงี้ยเหอะเจ๊งเลย แย่เลย อืม ไม่ไหวครับมัน อืม ข้าวโผล่แล้วนะฮะ นั่นแหละ เมื่อกี้พูดถึงเรื่องอะไรนะเมื่อกี้โทรศัพท์เข้ากล้องเลยตัด คือพูดถึงเรื่องไอ้ที่ว่าต้นทุนมันสูงไง แล้วก็ ค่าครองชีพเราก็สูงขึ้นด้วย ทุกอย่างแพงหมดเลย ยกเว้นของที่เราทำมาหากินนะที่เราจะขายได้มันจะถูก เนี่ย เงินร้อยเหมือนเงินสิบบาทแล้วมั้ง เงินร้อยเดียวเลยออกจากบ้านนี่แทบไม่ได้อะไรเลยนะ เติมน้ำมันกันเท่าไหร่แล้วหรอ เติมมันมอไซค์ไหนเราจะกินน้ำสักขวดหนึ่งก็ จะหมดแล้วอะ ค่าแรงสามร้อยเงี้ย แย่ครับ สิบหกเลยขึ้นเทเลยพี่ ไม่ต้องอ่านครับ โอ้แล้วฮะ เพราะว่าไปก็ ไม่จบรอบอยู่ดีครับขึ้นเทเลยดีกว่าเทง่ายๆไม่ต้องไปอัด นี่ครับ โอ้โหนี่ก็สองเกียร์นะครับได้อยู่ โอ้ โอ้ โอเคลูกแรก เม็ด จิเดียว เม็ดสั้นน้ำหนักดี เนี่ย ข้าวพวกนี้ถ้าเป็นนาหวานหวานไร่ละลูกก็เหมือนหวานไร่ละสามถังนั่นแหละ ความแน่นนะผมว่าเพราะว่า จำนวนเม็ดเขาเยอะตอนหนึ่งกำมือเนี่ย เนี่ยพอเราหว่านไปแล้วอ่ะมันก็เหมือนมันได้หลายต้นไง เม็ดเล็กเม็ดเยอะ โอเคครับพี่พงษ์เทเสร็จแล้วนะฮะ ตะลือได้โผล่อุ้มนะไล่ออกกว่านะครับตรงเนี้ย โอเคครับเดี๋ยวเทข้าวเทอะไรก่อนแล้วก็เดี๋ยวให้ลงไปเกี่ยวด้วยกัน มาเลยลูกพี่ขึ้นมาเลย ตะลือ แม่แก่เล็บหักเล็บง่อยหมดแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนโซ่คราวนี้ต้องพร้อมใบใหม่อะโซ่ใหม่ใบใหม่ อีกหลายบาท <laughs> แต่คุ้มครับใช้คุ้ม เปลี่ยนทีก็ใช้ยาวๆ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวให้ตะลือเทข้าวไปนอกแล้วก็เดี๋ยวลงไปช่วยพี่พงษ์เกี่ยว ก็โอเคครับพี่พงศ์เป็นอุ้มที่สองนะฮะ อ่านาทั้งหมดเมื่อกี้คุยกับลุงนาทั้งหมดมันสิบเจ็ดไร่สองงาน ถือว่าถือว่าดีนะ ได้ขนาดเนี้ย นั่งคุยกันโรงเรียนบอกข้าวมันไม่น่าได้อย่างนี้ว่างั้นเอาจริงๆมันก็ดูไม่ดีนะ แต่สงสัยเนี่ยเม็ดเขาได้เม็ดยัดนะเนี่ย ดูเลยครับนี่เป็นปึกเลยเนี่ย เนี่ย <laughs> ดกเป็นดอกขาเลย เนี่ยดูเลยครับข้าวไม่น่าได้ดีหรอก แต่ได้ความ เต่งความแก่งไง แต่ดูทั้งหมดจะได้เท่าไหร่ สิบเจ็ดไร่สองงานแล้วก็เราได้ฟังราคาด้วยเพราะลุงเวียนต้องไปขายก่อนอันเนี้ยเดี๋ยวแยกไว้ที่หลังแกบอกว่ามันกระทบนู่นอะไรอะไรสักอย่างมันติดเขียวครับนู่นอ่ะ โดนตะลื้อโผล่แล้วนะอุ้มที่สี่อ่ะนะ โอ้โหเอาเรื่อง อันเนี้ยแปดไร่ อันบนไร่เอากว่า ลุงเวียนก็บอกว่า สองอันเนี้ยมันสิบห้าไร่ครับเนี่ยอันนี้ด้วย รวมกันละสิบห้าไร่ อันนี้เราก็กะน่าจะสักประมาณแปดไร่น่าจะได้อันเนี้ยมันยาวอยู่ แล้วอันเนี้ยแกซื้อที่หลังแกบอก ไร่กว่า ไร่กว่าหรือสองไร่เลยเลย แต่เราก็ไม่ได้สนใจจำนวนไร่นะแต่ที่พูดนี่คือให้ให้รู้ว่าเออจำนวนไร่ขนาดนี้จะได้ข้าวสักประมาณเท่าไหร่ ข้าวพันธุ์เนี้ยฤดูเนี้ย เกี่ยวเราจะได้ผลผลิตประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่สภาพข้าวไม่น่าได้ดีขนาดนี้ไม่ได้ดูถูกข้าวนะครับแต่คือ นี่ครับดูดิ หนูไม่มีวิ่งเนี่ย นี่ไปนั่งทับเห็ดเซียนรอเปล่าเนี่ยแสบแสบขา <laughs> เนี่ยมีอันเนี้ยพอได้นะอันเนี้ยพอดูดีหน่อย เป็นปึกเลย ดูต้นก็ไม่ดีหลวมๆ ก็มาเลยครับอุ้มที่สาม ตีว่าทั้งหมดที่เอาไปขายก่อนก็คือสี่อุ้มโผ เพราะตะลือเกี่ยวโผอุ้มแล้วก็เทไปก็พอดีพอดีรถครับ เดี๋ยวก็ให้ลุงเวียนไปขาย นะครับเดี๋ยวเดินไปส่งข้าวตรงนู้นแล้วก็ลงเกี่ยวแปลงนี้ต่อ พอดีพอดีรถนะฮะ โอเคครับเสร็จแล้วนะฮะ ติดเที่ยงแน่นอนครับลุงเวียนเราอาจจะต้องเกี่ยวรอบ่ายอ่ะเพราะตอนนี้เที่ยงพอดีอ่ะ ลงสีไพบูลย์อ่ะ แต่ก็ไม่แน่เผื่อเขายังไม่พักกัน หวังว่านะครับ เดี๋ยวรอฟังราคา ก็พี่พงษ์จะโผล่แล้วนะครับ นี่ จะหมดนะอันนี้ไม่ดีอันนี้แย่เนี่ยลกหญ้าเลยดุมาดุ ไหลไม่ดีเลยครับไหลกระปิ๊บกระปิ๊บอันเนี้ยกระปิ๊บกระป๋อยมาก <laughs> นะครับเนี่ยฟางโอ้โห เห็นไหมหลงเหลงเลย โผล่เลยครับ ตะลือก็เกียร์นอกกว่าเกือบโผล่ ไม่ถึงสี่เกียร์ครับสามเกียร์กว่าสามตีว่าสามเกียร์เจ็ดสิบแปดสิบน่าจะได้ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจอดรอลุงเวียนครับ มาเลยครับ หกล้อ เออ เมื่อกี้นี้น่าจะได้แปดเกียร์นิดๆอ่า เอา แปดเกียร์สามสิบอ่ะ ดูดิ อ๋อสี่อุ้มไม่เต็มดี สี่อุ้มอุ้มที่สี่อุ้มแรกนาลือโผล่อุ้มสองนาเรือเนาะไม่เทไป ราคาดีป่ะลุงเวียน เท่าไหร่
ขาดยี่สิบบาทพอหกพันหก
ก็ตีว่าหกพันหก เด็ก
เขียวอ่ะ
จีเกียร์นะ
ได้ขาดถังพอเจ็ดเกียนเก้าสิบ
อู้ เจ็ดเกียร์เก้าสิบเลยเหรอ
ผมเจ็ดเกียนแปดสิบเก้าขาดถังเดียว
อ๋อพอแปดเกียร์
ไม่
แปดเกียร์เท่าไหร่
ไม่เพราะขาดได้เจ็ดเกียนเลย เจ็ดเกียนเก้าสิบสิ ขาดถังเดียว
เจ็ด ขาดถังเดียวได้แปดเกียร์
ไม่ถึงสิ เจ็ดเกียนเก้าสิบอ่ะ
อืม
ขาดสิบสิบเอ็ดถัง
ขาดที่เป็นถัง อ่ะ <laughs> เรากะมากไปหน่อย เรากะแปดเกียร์ แปดเกียร์เท่าไหร่นะแปดเกียร์สามสิบแต่นี่ได้เรียกว่าขาดสิบถังเพราะแปดเกียร์ หกพันหก อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเทข้าวมันไปนะฮะ แล้วเราก็ปิดคลิปกลับบ้านปิดจ็อบ หือ ขาด เป็นร่อง โอ้ เดี๋ยวขวาไป อันนี้ถอยตรง <laughs> เป็นร่องซ้อน้ำไงบีบแท็ก โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะฮะ ก็รู้ราคากันแล้วก็เป็นที่น่า ปลื้มใจซะเหลือเกิน <laughs> ได้ยินราคากับต้นทุนแล้วมันปวดใจเนาะ โอเคครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งช่องผมด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวลงคลิปเรื่อยๆ แต่ช่วงนี้งานจะบางหน่อย ก็เดี๋ยวหาทำคลิปอื่นบ้าง จะขอคิดดูก่อนว่าจะทำอะไรดี นะครับเดี๋ยวเราขึ้นตรงนี้ไม่ต้องเหยียบ ถนนเขา เดี๋ยวทางหลวงมาเจอหวดเราอีก ชั้นหน่อยนะฮะ โอเคเบรกเราเหยียบไปแล้วนะครับ ล้อยกอ่ะ ซุย จึ๊ก น่า อ่าโอเคไปแล้วครับเพื่อนยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับหวังว่าจะเพลิดเพลินกับคลิปนี้นะฮะ นี่ครับมีคลิปก่อนหน้านี้คลิปเมื่อวานยอมรับเลย ผมแผ่ว มันเหมือนมันตื้นมันตันไม่รู้จะทำยังไงดีเนาะคือเหมือนไม่ค่อยได้ตั้งใจทำอะไรเท่าไหร่คลิปเมื่อวานอ่ะสั้นไป ก็วันนี้ขอโอกาสแก้ตัวครับ อ่ะโอเคครับไปแล้วเพื่อนสวัสดีครับ เรียบร้อย